สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆจากเยอรมันเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแลงค่ะ เข้าครัวค่ะ มื้อนี้สิลาบเป็ดค่ะพี่น้อง ได้เป็ดโตบักใหญ่เลยค่ะ นี่ สิเลาะเอาเนื้อเนาะค่ะ เลาะเอาเนื้อแล้วก็สิซอยซอยซอยลาบค่ะ มีเครื่องในพร้อมด้วยจ้ะ มีไตเป็ดพร้อม อันนี้หนังเป็ดนะจ้ะ หนังเป็ดแล้วก็สิทอดกรอบโรยหน้าจ้ะ เวลาลาบเสร็จ กระดูกนี่เฮาก็สิเลาะใส่หม้อแล้วก็ต้มนะคะ ต้มเป็นต้มส้มค่ะ เอามาเลาะกันเลยค่ะ อากาศดีค่ะพี่น้อง โอ้ย คืออยากลาบเป็ด จะได้บ่ได้กินโดนแล้ว เห็นเป็ดสดอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตโตนี้ เป็ดสดที่เขาบ่ทันอัดแข็งนะจ๊ะ โอ้ย เอามาเลย เขาลดราคาพร้อม ลดราคา 30% จาก 13 ยูโร เหลือแค่ 30% เหลือแค่ 9 ออยกว่าค่ะ โอ้ เป็นตาซื้อมาเลยค่ะ คันอยาก สดแบบบ่ต้องอัดแข็งเนาะค่ะ นี่มันเฮ็ดง่ายค่ะ มันอัดแข็งมาต้องเอาออกไว้อีก ซั่วสิได้มาเฮ็ด เขาสิเลาะเอาหนังทอดกรอบนะจ๊ะ แต่หมู่ส่วนนั่น เอิกหม่องนี้สิเอาทอดกรอบให้สามีมื้ออื่นกับสิผัดเส้นหมี่ซั่วนะจ๊ะ นี่ หนังเราบ่มักกินหรอกค่ะ เฮาก็เลาะออก นี่จ้ะ อันนี้ก็สิไว้ถ้าทอด ทอดกรอบมื้ออื่น แล้วก็ผัดเส้น โรยข้างหน้าข้างเทิง ข้างเทิงเส้น ผัดแล้วเฮาก็เอานี่ราดในเป็ดทอดกรอบ เอาไว้จักสองชิ้นนะจ๊ะ เป็ดเยอรมัน ส่วนที่เหลือเราก็สิเลาะลาบนะจ๊ะ อุ้ย เนื้อหลายอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ ส่วนหน้าอกมันนี่ สิแบ่งไว้ทอดกรอบมื้ออื่นนะคะ บัดนี้เราก็สิมาเลาะเอาเนื้อมันนี่เนาะค่ะ ลาบจ้า ส่วนกระดูกส่วนหยังนี่เราก็สิต้มนะคะ มันบ่กุยเด้ค่ะ อันคนเบิ่งก็คือสิคิดว่าเป็ดไก่เนาะจ้ะ มันบ่กุยเด้ ลาบนี่แซ่บมันยาวๆแล้วนี่ อันนี้ส่วนปีก ส่วนปีกเขาก็สิตัดต้ม ต้มซดน้ำร้อนๆกับลาบ นี่แหละค่ะ สับไปเลาะไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ จนเสร็จพู้นละค่ะ นี่ค่ะ สับเลาะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ส่วนเนื้อกับส่วนอันนี้ก็สิสับ สิสับแล้วก็สิลาบเนาะจ้า ตอนแรกว่าสิทอดหนัง คือสิบ่ทอดดอกพี่น้อง สับรวมกันเลย เป็นตามันดีขนาด เป็ดเนี่ย อันนี้ก็สิเป็นอันนั้นเครื่องในค่ะ ก็สิหั่นใส่ลาบนำกันเนาะค่ะ อันนี้เป็นส่วนกระดูกค่ะ สิต้มซดฮ้อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวมาสับกันเลยค่ะ จั่งค่อยสิเอาไปรวนขั่วเนาะค่ะเนาะ ซอยเอาไปเลยค่ะ ซอยไปนำ ฟักไปนำ เสียงดังนี่นะจ้ะ ซอยแล้วก็สับๆ เพราะมันละเอียดจักหน่อย บ่ต้องละเอียดคัก มันสิบ่ได้หยำเนาะค่ะ อุ้ย หนังไม่เป็นตามันดีขนาด นี่แหละค่ะ ซอยจนแล้วค่ะ ซอยไปเรื่อยๆจนแล้วเนาะค่ะ สิตัดขามตรงนี้ไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฟักแล้วเขาก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ใส่หม้อ ลาบนี่สิเฮ็ดส่ำนี้พอแล้วค่ะ แล้วก็สิหั่นเครื่องในใส่ค่ะ แต่ว่าส่วนนี้นี่สิเอาเข้าอัดแข็งไว้ถ้าเมนูหน้าค่ะ ไว้ถ้าเมนูหน้าเนาะค่ะนี่ เอาอัดแข็งไว้เลย เพราะว่าโตใหญ่ค่ะ มันหลาย เพิ่งต้มอีกเนาะค่ะ อุ้ย คุ้มอยู่เด้พี่น้อง 9 ออยกว่านี่แหละ คืออยากจัดโลดจ้ะ อย่าไปรีรอ <laughs> อันนี้ก็สิเข้าอัดแข็งไว้แล้วจ้ะนี่ ว่าเขามีต้มอยู่แล้วนะ มาหั่นเครื่องในใส่เลยจ้ะ อันนี้ไตเป็ดเด้อนี่ อุ้ย แต่แซ่บ มันดีดี เป็นตามันแซ่บคักขนาด อันนี้หัวใจมันจ้ะ เครื่องในนี่เขาใส่เบิดเลยนี่ เดี๋ยวสิลงไปเก็บสะระแหน่กับอันต้นหอมกับผักชีไทยเนาะจ้ะ ค่ะ ใส่หม้อไปเลยค่ะ นี่ อันนี้จะลาบนะจ้า แต่อันนี้นี่สิต้มซดน้ำค่ะสิเอาไปล้างก่อนค่ะ อันนี้สิเอาไปล้างก่อนเนาะค่ะ แต่อันนี้เดี๋ยวเขาไปรอตอนปรุงเลยค่ะบัดนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้ย มาเก็บผักค่ะพี่น้อง ออกมาก่อนมาจะไปเอาผักชีกับสลัดแหน่
เอ๊ะ
ออกมาออกมาฝั่งนี้มาจะไปเอาผักชี
ไม่ออกมา
เมืองต้นหอมเขาพี่น้อง แดดมันออกหลายมันก็สิเป็นดอกเร็วนะจ้า บู๊เอาน้ำมาลดโหระพาหน่อยสิ ลูกหอมไปจักสองสามต้น เก็บไปใส่ลาบเป็ดต้มเป็ด ผักชีไทยอันแดดมันออกดีมันเป็นสิเป็นดอกแล้วพี่น้องลกเอาเลยค่ะ เดี๋ยวว่านไหม
Mama,
แดดออกสิเป็นดอกไว้ขนาด
Mama,
คุณสะระแหน่
Mama, ist das Karotte?
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น
Was ist das?
ผักกาดหิน รู้จักบ่ผักกาดหิน <laughs> สีไทยไปใส่ตุ่ม ผักกาดหิน ปลูกไปกับพ่อได้ใส่ตุ่มใส่เก๋กินอยู่ด้วยค่ะ ปลูกทิ่มใบซื่อๆก็ได้ เอ้ยโหระพาเสียบไปสิเป็นน้ำมาหดมันก่อน วันเสาร์ฝนสิตกมาใส่บ่นี่ นี่จ้ะ โอ้ยสะระแหน่เฮาแหม่ เก็บไปใส่ลาบเป็ด แห้งเด็ดแห้งแตก ปลูกไปก็พอได้กิน ใส่ลาบใส่ต้ม เมียงปลาเนาะ ค่ะ นี่ผักชีลาวค่ะกำลังเพาะ ผักชีลาวไปอีกโอ้ยผักปีนี้ อากาศมันบ่คงที่คือปีที่แล้วเนาะปกติปีนี้ได้กินผักอีตูเลยได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่า สุปีได้ปลูกผักอีตูปานนี้ใหญ่ได้เด็ดใส่ต้มใส่แกงเนาะแต่ว่าปีนี้นี่ ฝนมันมาหลาแล้วมัน เย็น ยา นี่ผักอีตูเขา สิได้กินด้วยบ่ อันนี้มันแห้งเบิดตัวนี้ หดน้ำมัน ได้พักเลยจ้าปะนี่ ต้นหอมผักชีสะระแหน่ค่ะ ปลูกแปลงซ้ำนี่ก็ได้กินเด้อค่ะพี่น้องอยู่ต่างประเทศว่าแต่บ่ขี้ข้าน นะ นั่นผักแป้นหอมไทย ฝนลงมาใส่นี่ก็สิแตกโอ้ปีนี้สิได้กินผักยาวอยู่ค่ะ ไปค่ะขึ้นไปเฮ็ดลาบเป็ดกันค่ะหมกทั่วพุ่น มาจ้าวันนี้มาปรุงลาบเป็ดค่ะติดเตา ติดเตาแล้วนะคะ เอาสิใส่ไป ชูรส2 ช้อนชานะจ๊ะ ใครบ่กินชูรสก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เขาสิบ่ใส่น้ำปลาด้วยจ้ะสูตรนี้จ้ะ จะใส่ซีอิ๊วขาวเหมือนเดิมค่ะตวงแล้วค่ะ ปรุงแล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ1 จอก 2 จอก 3 จอกค่ะซีมึงค่ะ5เค็มแล้วค่ะตอนสุก เราก็สิใส่น้ำมะนาว แกะก่อนค่ะ น้ำมะนาวปรุงรสมะนาวขวดก็ได้นะคะมะนาวสดจะบีบใส่ที่หลังค่ะ น้ำมะนาวนะคะ2 1 จอก 2 จอก 2 จอกครึ่งค่ะเพราะว่ารอบีบมะนาวสดตอนท้ายนะคะ คั่วไปเลยค่ะพี่น้อง อุ้ยมันดีดีพุ่นนะ สูตรเด็ดลาบ ใส่ซีอิ๊วขาวมันจะแซ่บกลมกล่อมนะคะบ่เค็มโดดเด้อค่ะ รอให้เดือดค่ะบัดนี้จะค่อยคั่วต่อเนาะ คั่วเลยค่ะบัดนี้ เดือดแล้วโอ้ยมันแม่สะอ่อนแท้ มันเป็ดเป็นแต่ข้าวเหนียวจ้ำ เดี๋ยวสิซอยข่าไว้ก่อนค่ะ ซอยข่าไว้ก่อนนะคะ หอมจ้ะพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วขาวนี่กินสิดับกลิ่นคาวไปในโตเลยเด้อค่ะ ใส่ลาบหมูลาบหยังคือกันลาบหมูลาบเนื้อกับซีอิ๊วขาว ยกเว้นแตะก้อยเนื้อค่ะ สิใส่น้ำปลาจ้ะสูตรครัวอีสานไทยเยอรมัน หอมห่วยๆแล้วบัดนี้ ซีมน้ำเบิ่งก่อนนัวไป คักขนาด ความนัวเปรี้ยวพอดีแล้วเนาะจ้าบัดนี้รอให้เย็นจักหน่อยจักสิไปใส่ข้าวคั่วกับอันพริกป่นเด้อจ้า เดี๋ยวเอายกออกก่อนค่ะสิต้มเป็ดต่อจ้า มาปรุงกันเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ข้าวคั่ว2 ช้อนชาครึ่ง มันดีดีพี่น้องพริกป่น2 ช้อนชาครึ่ง ข่าซอยตะไคร้ซอยใส่ลงไปเลยค่ะ ดับคาวได้ดีนะคะ เดี๋ยวสิบีบน้ำบักนาวเติมลงไปบักนาวสดเนาะจ้ะ เปรี้ยวสักหน่อย เพิ่มความหอมของบักนาวจ้ะ คนโอ้ยหอมแท้บัดนี้ ข้าวเหนียวจ้ำเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ว่าหันเปิดแฟลชบ่ได้แบตต่ำแบตเตอรี่ต่ำจ้ะ มันเหงาเหงาพี่น้องเอ้ย ซีมเบิ่งก่อนใจจักเที่ย ปรุงลงไปแล้ว พอดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวเขาเอาหอมมาใส่เลยจ้ะ